จัดกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เขาจัดทุกปี
ทุก2 เดือนนะ
ใช่จริงๆปีนี้มันเป็น year plan ตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้ว จริงๆ Green Wave ก็จัดตลอดนะเพราะว่าแล้วแต่ว่าปีไหนเนี่ยจะ
ครับ
co กันกับหน่วยงานอะไร
ค่ะแต่ครั้งนี้เยอะนะพี่แอม
นะคะเรา เยอะทุกปีอ่ะ <laughs> เยอะทุกปีเราไม่เคยทำอะไรน้อยๆเลยนะคะก็มารวมกันแบบว่าวันนี้เป็นเรื่องของ Green Charity เนาะถ้าจะพูดกันเป็นทางการนะคะแต่ว่า ของเดือนนี้ ของอาทิตย์นี้ที่พวกเรามากันเป็น เขาเรียก Green Volunteer คือรับสมัคร อาสาสมัคร
ผู้ที่มีจิตอาสาต่างๆนานาถนัดอะไรก็ไปสมัครอันนั้น
ใช่ หรือถ้ายังไม่ถนัดอะไรก็ลองไปสมัครดูได้จะได้ถนัดนะคะ
เขา มีบอกให้เขามี train
มีเทรนการเทรน
ใช่ไหมมี train ให้ว่าคือถ้าสมัครไปอ่านหนังสือหรือว่าไปเขียนอักษรเบรลอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
คืออย่าไปกลัวว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่เป็นเพราะว่าเขามีคนสอนให้
แล้วปีนี้แอมจะสมัครหรือว่ากาชาด
บ้า ปัจฉิมวัย
ให้น้องก่อนเป็นไงบ้างมาร่วมงาน
อะไรนะคะ ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะก็ได้มาทำบุญด้วยแล้วก็ได้มาร้องเพลงด้วยได้มามอบเสียงเพลงเพราะหรือเปล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ
ก็ของแพรส่วนใหญ่จะมาทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปร่วมสร้างบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ที่เขาเรียกคบเด็กสร้างบ้านนี่คือแพรเอง
ใช่พี่ แล้วปกติเนี่ยพี่แอมมูลนิธิเนี้ยบางทีเขาจะมีแบบคนญี่ปุ่นน่ะเขาไม่ได้มาเที่ยวบ้านเราอย่างเดียวนะพี่ คือแบบเหมือนเขาซื้อทัวร์มาทำมาสร้างบ้านให้คนเลย
งั้นเราก็ควรจะไปญี่ปุ่นบ้างเป็นการตอบแทนเขา
เออใช่
ได้เลยไปด้วยนะคะ
มัวนะดู วันนี้ไม่มีบริจาคเลือดมั้งคะบริจาคเลือดเป็นของพี่นา
จ้าเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเวที
นะคะ รู้สึกว่าจะเสร็จกันไปแล้ว นะคะก็วันนี้มีหลายหลายอันอยู่เหมือนกันแต่ว่าต้องไปดูข้อมูลนะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยมี
บริจาคอวัยวะมีวันนี้
จริงเหรอแก้วใจฉันมา <laughs> ให้ข้างหนึ่ง นะคะก็มีหลายอย่างค่ะเพราะว่ามันเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะซึ่งแบบ ก็ขาดอาสาสมัครอีกมากที่จะแบบอย่างบางทีแบบเด็กอ่อนน่ะ
อืม
เด็กอ่อนที่แบบเขาต้องการคนอุ้มนะ
อ๋อใช่
เขาต้องการสัมผัสต้องการอะไรเนี่ยคือบางคนเคยได้ยินไหมที่แบบไปอาสาอุ้มเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อให้ความอบอุ่นกับเด็ก
ให้เขาได้รู้สึกว่ามีคนอุ้มเขามีคนกอดเขาคือนี่ก็เป็นหนึ่งใน การอาสาทำอะไรต่างๆนะคะหรือว่าฝนตกน้ำท่วมส้วมเต็มเลยทั้งหลาย ไปกันเองเอาเรือออกไปไม่สะดวกไปไม่เป็นไม่รู้ที่นะคะกาชาดก็โคให้แบบมีหน่วยงานที่รู้เรื่องว่าต้องไปยังไง ถึงจะช่วยได้ตรงจุดอะไรเงี้ย มันก็ดีอะนะคะเพราะว่าหนึ่งแรงมันอาจจะดูหนักหนาไปนะคะเราอาจจะไม่รู้เริ่มตรงไหนแต่ว่าพอหลายๆคนมารวมกันแล้วมันก็ ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้น
ใช่ก็สมัยนี้นะคะ ก็ภัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะขึ้นมากขึ้นทุกวัน
ใช่
มันเป็นภัยต่อมนุษย์เราก็ถ้าเกิดว่าพวกเราช่วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยก็ช่วยกันปกป้องทั้งเพื่อนมนุษย์กันเองแล้วก็ปกป้องโลกใบนี้ด้วยก็ช่วยกันเยอะๆค่ะ
โดยเฉพาะพวกเรานะคะย่อยสลายยาก เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ฮะ อ๋อก็ถ้าอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ลองไปสมัครดูนะฮะอาสาสมัครยังขาดตั้งเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดตัวเองถนัดอะไรก็ไปสมัครหน่วยงานนั้นนะ
ค่ะ
ขอบคุณ